เปิดความสัมพันธ์ล่าสุดสองคู่รักดารา ไผ่น้ำตาล และณเดชน์ญาญ่า หลังถูกโยงมีโลกสองใบ
เท่าไหร่
<laughs> นี่น่าจะ
มีโลกสองใบเหรอ มีโลกสองใบเหรอ
หลังจากที่มีเพจดังออกมาแฉว่ามีคู่รักคนดังคบกันมานาน แต่ฝ่ายชายมีโลกสองใบ จึงเป็นสาเหตุทำให้ไม่ยอมแต่งงานกันสักทีนั้น หลายคนได้พุ่งเป้ามาที่คู่รักมาราธอนอย่างไผ่พาทิตและน้ำตาลพิจักขณาในทันที เพราะคู่นี้ก็คบหากันมานานถึง สิบสอง ปี แต่ยังไร้วี่แววแต่ง
หลายอย่างครับเรื่องเรื่องงานแต่ยังยังไม่ใช่แบบเร็วๆนี้เพราะถ้ามีปุ๊บเดี๋ยวต้องบอกอยู่แล้ว
งานนี้เลยเจอโยงมาแบบเต็มๆ ล่าสุดนางเอกสาวอย่างน้ำตาลพิจักขณาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปไปทานข้าวกับฝ่ายชาย พร้อมถามตรงๆถึงประเด็นนี้ว่ามีโลกสองใบใช่ไหม หนุ่มไผ่ตอบทันทีเลยว่ามีโลกสิบใบ มีเรื่องป่าเรื่องม้าเรื่องไปเที่ยวเรื่องดำน้ำและมีอีกหลายใบ แต่ว่ามีแฟนคนเดียว
มีโลกสองใบเหรอ
บ้ามีสิบใบ มีหลายใบแต่ผมมีแฟนคนเดียวผมมีแฟนคนเดียว
นี่
เคลียร์ชัดพร้อมโชว์หวานยื่นเกี๊ยวป้อนสาวน้ำตาลไปหนึ่งกลุ่มบอกเลยว่าคู่นี้แม้จะคบหากันมานานถึง สิบสอง ปี แต่ความหวานไม่เคยลดลงเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะฝ่ายชายที่คลั่งรักแบบสุดๆ เรื่องโลกสองใบนี้ปัดทิ้งไปได้ แต่ที่ทั้งคู่ยังไม่มี plan แต่งงานกันในตอนนี้ เป็นเพราะฝ่ายหญิงเคยขอไว้ เพราะในช่วงแรกเธอนั้นยังยุ่งกับการทำงาน แต่เมื่อปีที่แล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้น ถึงขั้นที่ฝ่ายหญิงก็ดำเนินการฝากไข่รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ยังยังไม่ใช่ภายในปีนี้สองปีนี้ใช่ฝากไข่ไว้ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าๆแล้วเราก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่
บอกเลยว่าคู่นี้มีข่าวดีอย่างแน่นอน แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็ต้องมารอรุ้นไปพร้อมๆกันแล้วล่ะค่ะ
You came at the blue on a rainy night, no lie. I tell you.
ส่วนคู่ที่สองที่ถูกโยงหลังมีกระแสร้อนเรื่องโลกสองใบนี้ก็คือคู่รักมาราธอนอย่างณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาที่ตอนนี้ก็คบหากันมานานถึง สิบสี่ ปี โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มณเดชน์ได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวยาญ่าแต่งงานไปแล้วด้วย แต่ผ่านมานานถึง สอง ปีก็ยังไม่ได้แต่งสักที ถึงขนาดที่มีข่าวลือออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถึงคราวรักร้าวส่อแววเลิกรากัน แถมล่าสุดก็ยังถูกโยงว่าฝ่ายชายมีโลกสองใบอีกด้วย งานนี้เรียกได้ว่าเจอข่าวลือหนักอย่างมากทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดแท็กภรัณยู นักแสดงหนุ่มชื่อดังก็ได้มีการออกมาเผยว่าตนนั้นรู้แล้วว่าคู่รักโลกสองใบคือใคร ทำเอาหลายคนนั้นฮือฮากันหนักมาก ถึงขั้นถูกนักข่าวถามแบบตรงๆว่าใช่คู่ของณเดชน์ญาญ่าหรือไม่ แต่หนุ่มแท็กก็ได้ตอบเสียงดังฟังชัดในทันทีว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน
ไม่ใช่ณเดชน์กับนันด้าไม่ใช่เพราะว่าอะไรเขาจะแต่งงานกันอยู่แล้วเขามีใบ
งานนี้ทำเอาหลายคนโล่งใจ เพราะอัปเดตล่าสุดเรื่องแต่งงานของทั้งคู่ แม้จะไม่ใช่ภายในปีนี้ แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นปีหน้าอย่างแน่นอน จัดเตรียมหลายๆอย่างไว้แล้ว ทั้งแผนงาน สถานที่ ถึงขนาดที่สาวยาย่าเองก็มีโอกาสได้ลองชุดแต่งงานแล้วด้วย เรียกได้ว่าสยบข่าวลือโลกสองใบ และรักร้าวไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ